สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการดวงดีๆ อีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องราวของดวงชะตาประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับชาวราศีกุมกันค่ะ ใครที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ถึง สิบสี่ มีนาคม ตั้งใจฟังกันให้ดีเลยนะคะ และสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาฟังกันครั้งแรก ก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องราวดีๆ ที่เราจะนำมาฝากกัน สำหรับชาวราศีกุมแล้ว บุคลิกโดยทั่วไป มักจะเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์ มีความเป็นตัวของตัวเองสูง ชอบช่วยเหลือผู้อื่น และมองโลกในมุมที่แตกต่าง แต่บางครั้งก็อาจจะเก็บตัว ไม่ชอบการผูกมัด หรือแปลกแยกจากคนอื่นไปบ้างใช่ไหมล่ะคะ มาดูกันที่แนวโน้มดวงโดยรวมของชาวราศีกุม ในเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้กันบ้างนะคะ บอกได้เลยว่าโดยภาพรวมแล้วเป็นเดือนที่สดใส มีอิสระ และเต็มไปด้วยไอเดียใหม่ๆค่ะ คุณจะรู้สึกมีแรงบันดาลใจในการทำสิ่งต่างๆมากขึ้น และมีโอกาสที่จะได้แสดงความเป็นตัวของตัวเองได้อย่างเต็มที่ค่ะ แต่อาจจะต้องระมัดระวังเรื่องของความไม่แน่นอน หรือความขัดแย้งกับคนรอบข้างบ้างนะคะ ดาวเด่นประจำเดือนนี้สำหรับชาวราศีกุมคือ ดาวยูเรนัสค่ะ ซึ่งเป็นดาวประจำราศีของคุณ จะส่งเสริมในเรื่องของความคิดสร้างสรรค์ การเปลี่ยนแปลง และสิ่งใหม่ๆที่ไม่คาดคิด อาจจะมีข่าวดีเข้ามา หรือมีโอกาสได้แสดงความสามารถในการสร้างสรรค์ของคุณได้อย่างเต็มที่นะคะ ส่วนดาวที่ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ คือดาวเสาร์ค่ะ ซึ่งอาจจะส่งผลให้เกิดความรู้สึกกดดัน ความล่าช้า หรืออุปสรรคที่ไม่คาดคิดได้ เพราะฉะนั้นต้องใช้ความอดทนและจัดการปัญหาอย่างมีสติค่ะ ทิศทางของโชคชะตาในเดือนสิงหาคมนี้สำหรับชาวราศีกุมแล้ว เหมือนกับการได้ปลดปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระ และได้ทำในสิ่งที่ใจต้องการ เป็นช่วงเวลาที่ดีในการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ และเป็นผู้นำในการเปลี่ยนแปลงค่ะ
ทีนี้เรามาลงลึกในรายละเอียดของแต่ละด้านกันบ้างนะคะ เริ่มกันที่ด้านการงาน สำหรับชาวราศีกุมในเดือนสิงหาคมนี้ เรื่องงานค่อนข้างมีความก้าวหน้า และมีโอกาสที่ดีค่ะ คุณอาจจะได้รับมอบหมายงานที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ การแก้ปัญหาที่ซับซ้อน หรือการทำงานที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยี ซึ่งเป็นจุดแข็งของคุณค่ะ มีโอกาสที่จะได้แสดงความสามารถในการคิดนอกกรอบ หรือการนำเสนอแนวคิดใหม่ๆ ได้อย่างยอดเยี่ยมนะคะ ใครที่ทำงานด้านนวัตกรรม การออกแบบ หรือการวิจัย สะโดดเด่นเป็นพิเศษค่ะ ความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงานและหัวหน้า โดยรวมแล้วถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีค่ะ คุณเป็นคนใจกว้าง และชอบช่วยเหลือผู้อื่น ทำให้คนรอบข้างรู้สึกสบายใจที่จะเข้าหา และร่วมงานด้วยค่ะ แต่อาจจะต้องระวังเรื่องของความไม่แน่นอน หรือการตัดสินใจที่รวดเร็วเกินไป ซึ่งอาจจะทำให้เกิดความผิดพลาดได้นะคะ พยายามไตร่ตรองให้รอบคอบก่อนตัดสินใจค่ะ หากมีโปรเจกต์ใหม่ๆเข้ามา คุณก็มีความสามารถที่จะเริ่มต้นและจัดการได้ดีค่ะ คำแนะนำสำหรับชาวราศีกุมในเรื่องงานคือ ให้ใช้ความคิดสร้างสรรค์ และมุมมองที่แตกต่างของคุณให้เป็นประโยชน์ในการทำงานที่สำคัญ กล้าที่จะเสนอความคิดเห็นใหม่ๆ และแสดงศักยภาพของคุณออกมาอย่างเต็มที่ แต่ก็อย่าลืมที่จะรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นด้วยนะคะ ด้านการเงินและโชคลาภ ในเรื่องของการเงินและโชคลาภสำหรับชาวราศีกุมในเดือนสิงหาคมนี้ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างดี และมีโอกาสเพิ่มขึ้นค่ะ มีรายรับเข้ามาอย่างต่อเนื่อง และอาจจะมีรายได้พิเศษ จากการทำงานเสริม หรือจากการลงทุนที่คุณเคยทำไว้ก็ได้นะคะ มีโอกาสที่จะได้รับลาภลอย หรือเงินก้อนที่ไม่คาดคิด เข้ามาให้ได้ชื่นใจบ้างค่ะ สิ่งที่ควรระมัดระวังเป็นพิเศษในช่วงนี้ คือเรื่องของการใช้จ่ายเพื่อความบันเทิง หรือการตามเทรนด์ที่อาจจะเกินตัวไปบ้างนะคะ พยายามวางแผนการใช้จ่ายให้รัดกุม และหลีกเลี่ยงการก่อหนี้สินที่ไม่จำเป็นค่ะ นอกจากนี้ก็ควรระวังเรื่องของการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูง หรือการถูกชักชวนให้ลงทุนในสิ่งที่ไม่คุ้นเคยนะคะ สำหรับใครที่กำลังคิดจะลงทุนในหุ้น หรือเริ่มต้นธุรกิจใหม่ๆในช่วงนี้ ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีค่ะ แต่ก็ต้องศึกษาข้อมูลให้ละเอียดถี่ถ้วน และปรึกษาผู้เชี่ยวชาญก่อนตัดสินใจนะคะ มองหาโอกาสที่มีศักยภาพในการเติบโตในระยะยาว และอย่าลงทุนเกินตัวค่ะ คำแนะนำสำหรับชาวราศีกุมในเรื่องการเงินคือ ให้บริหารจัดการรายรับรายจ่ายอย่างมีสติ วางแผนการออม และหลีกเลี่ยงการใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นค่ะ หากมีโอกาสเข้ามา ก็ให้พิจารณาอย่างรอบคอบ และอย่าลืมที่จะเก็บออมเงินไว้สำหรับอนาคตด้วยนะคะ
ด้านความรัก มาถึงเรื่องความรักกันบ้างนะคะสำหรับชาวราศีกุมที่ยังโสด ในเดือนสิงหาคมนี้ มีเกณฑ์ที่จะได้พบเจอคนที่ถูกใจ จากการเข้าร่วมกิจกรรมทางสังคม หรือจากกลุ่มเพื่อนที่มีความสนใจคล้ายกันนะคะ คนคนนั้นอาจจะเป็นคนที่มีบุคลิกฉลาด มีความคิดสร้างสรรค์ และชอบอิสระเช่นเดียวกับคุณค่ะ หากกำลังคุยกับใครอยู่ ความสัมพันธ์จะพัฒนาไปอย่างรวดเร็วและน่าตื่นเต้นค่ะ อาจจะมีการพูดคุยกันถึงเรื่องอนาคต หรือมีการวางแผนกิจกรรมร่วมกันที่แปลกใหม่ก็ได้นะคะ แต่สิ่งที่ต้องระวังคือความไม่แน่นอน หรือการที่อีกฝ่ายอาจจะรู้สึกว่าคุณไม่จริงจังมากเกินไปค่ะสำหรับชาวราศีกุมที่มีคู่รักอยู่แล้ว ความสัมพันธ์ในช่วงนี้ค่อนข้างมีสีสัน และมีความเข้าใจกันดีค่ะ
อาจจะมีเวลาได้ทำกิจกรรมร่วมกันมากขึ้น หรือมีการวางแผนกิจกรรมที่น่าตื่นเต้นร่วมกันก็ได้นะคะ แต่ก็ควรระวังเรื่องของการสื่อสารที่ผิดพลาด หรือการที่ต่างฝ่ายต่างคิดไปเอง ซึ่งอาจจะทำให้เกิดความไม่เข้าใจกันได้ค่ะ สิ่งที่ควรระมัดระวังในความสัมพันธ์ คือเรื่องของความห่างเหิน หรือการที่ไม่ค่อยมีเวลาให้กัน ซึ่งอาจจะทำให้ความสัมพันธ์ไม่มั่นคงได้ค่ะ พยายามใส่ใจคนรักให้มากขึ้น และสร้างความแปลกใหม่ให้กับความสัมพันธ์อยู่เสมอค่ะ คำแนะนำสำหรับชาวราศีกุมในเรื่องความรักคือสำหรับคนโสด ลองเปิดใจให้กับคนที่เข้ามาทำความรู้จักอย่างเต็มที่นะคะ ส่วนคนมีคู่ก็ให้ดูแลเอาใจใส่กันและกันให้มากขึ้น และพยายามสร้างความเข้าใจที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น เพื่อให้ความสัมพันธ์ยังคงแข็งแรงและมั่นคงค่ะ ด้านสุขภาพ ในเรื่องของสุขภาพสำหรับชาวราศีกุมในเดือนสิงหาคมนี้ โดยรวมแล้วถือว่าค่อนข้างแข็งแรงดีค่ะ แต่ก็ควรใส่ใจเป็นพิเศษในเรื่องของระบบไหลเวียนโลหิตและข้อเท้านะคะ อาจจะมีอาการเจ็บป่วยเล็กๆ น้อยๆ ที่เกี่ยวข้องกับบริเวณเหล่านี้ หรืออาการอ่อนเพลียจากการทำงานหนักค่ะ สิ่งที่ควรระวังเป็นพิเศษในช่วงนี้ คือเรื่องของความเครียดจากการใช้ความคิดมากเกินไป หรือการนอนหลับไม่เพียงพอ ซึ่งอาจจะส่งผลต่อสุขภาพโดยรวมได้นะคะ นอกจากนี้ก็ควรระวังเรื่องของอุบัติเหตุเล็กๆ น้อยๆ ที่อาจจะเกิดจากความประมาท หรือการทำกิจกรรมที่เสี่ยงอันตรายค่ะ หากมีปัญหาสุขภาพใจ เช่นความเครียด ความวิตกกังวล ก็ควรรีบหาวิธีผ่อนคลาย เช่น การออกกำลังกายเบาๆ การทำสมาธิ หรือการพูดคุยกับเพื่อนสนิท หรือคนในครอบครัวเพื่อระบายความรู้สึกนะคะ การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้ชีวิตประจำวันให้สมดุล เช่น การทำงานและพักผ่อนอย่างเหมาะสม จะช่วยให้สุขภาพของคุณดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดค่ะ คำแนะนำสำหรับชาวราศีกุมในเรื่องสุขภาพคือ ให้ใส่ใจดูแลสุขภาพทั้งร่างกายและจิตใจอย่างสม่ำเสมอ พักผ่อนให้เพียงพอ ทานอาหารที่มีประโยชน์ ออกกำลังกาย และหากิจกรรมที่ชอบทำเพื่อผ่อนคลายความเครียด หากมีอาการผิดปกติ ก็ควรรีบปรึกษาแพทย์เพื่อรับการรักษาที่ถูกต้องค่ะ
เอาละค่ะ ทีนี้เราจะมาเสริมความแม่นยำในการทำนายดวงชะตาของชาวราศีกุมในเดือนสิงหาคมนี้ ด้วยการเปิดไพ่ทาโร่สามใบ และไพ่ออราเคิลอีกหนึ่งใบกันนะคะ มาดูกันว่าไพ่จะบอกอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับดวงของคุณบ้าง ใบแรกที่ได้คือดาวค่ะ ไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงความหวัง แรงบันดาลใจ และการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆที่สดใส คุณกำลังจะรับโอกาสดีๆในชีวิตค่ะใบที่สองคืออัศวินถือดาบ เป็นไพ่ที่สื่อถึงความกระตือรือร้น การลงมือทำ และความกล้าหาญ บ่งบอกว่าคุณพร้อมที่จะต่อสู้เพื่อเป้าหมายของตัวเองอย่างเต็มที่ค่ะ ใบที่สามคือสามดาบ ไพ่ใบนี้หมายถึงความเจ็บปวด ความผิดหวัง หรือความขัดแย้ง อาจจะมีบางเรื่องที่ทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจ แต่สิ่งเหล่านี้จะผ่านพ้นไปได้ค่ะ และสำหรับไพ่ Oracle ใบสุดท้ายที่ได้คือ แรงบันดาลใจค่ะ ไพ่ใบนี้บอกว่า คุณกำลังเต็มเปี่ยมด้วยพลังและความคิดสร้างสรรค์ จงใช้แรงบันดาลใจนี้ในการทำสิ่งที่คุณรัก และพัฒนาตัวเองให้ก้าวหน้ายิ่งขึ้นนะคะ ใบที่สอง สรุปโดยรวมสำหรับดวงชะตาของชาวราศีกุม ในเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ถือเป็นเดือนที่สดใส มีอิสระ และเต็มไปด้วยไอเดียใหม่ๆ ค่ะ คุณจะรู้สึกมีแรงบันดาลใจในการทำสิ่งต่างๆ มากขึ้น และมีโอกาสที่จะได้แสดงความเป็นตัวของตัวเองได้อย่างเต็มที่ค่ะ แต่ก็ต้องระมัดระวังเรื่องของความไม่แน่นอน หรือความขัดแย้งกับคนรอบข้างบ้างนะคะ สิ่งที่ควรโฟกัสเป็นพิเศษในเดือนนี้คือ การใช้ความคิดสร้างสรรค์ของคุณให้เกิดประโยชน์ การวางแผนการเงินอย่างรอบคอบ และการดูแลสุขภาพให้แข็งแรงทั้งกายและใจนะคะ หากคุณทำได้ตามนี้ รับรองว่าเดือนสิงหาคมจะเป็นอีกเดือนที่ดีสำหรับชาวราศีกุมแน่นอนค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับฟังกันมาจนจบนะคะ หวังว่าคำทำนายในวันนี้จะเป็นประโยชน์ และเป็นแนวทางให้กับชาวราศีกุมได้นะคะ ถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ และสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม ก็อย่าลืมกดติดตามช่องดวงดีๆ ไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆ และการทำนายดวงของราศีอื่นๆ ในเดือนต่อๆไปค่ะ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีค่ะ